สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ รีวิวเสื้อผ้าไหมเหมือนเดิมเนาะ ผ้าไหมตัวนี้ก็เป็นไหมสีเหลืองเนาะค่ะ พวกฮาวาย เสื้อฮาวายก็จะ มีกระเป๋าสองข้างนะคะ ลูกค้าชอบใส่สไตล์นี้เนาะค่ะ เรียก กระเป๋ามีฝาเนาะ ค่ะ กระเป๋ามีฝา ฝาก็จะใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ เป็นกระเป๋ามีฝาหรือไม่มีฝาก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าไม่ชอบ ที่มีฝา เราก็สามารถ สอดเข้าไปด้านในได้นะคะ ค่ะ ก็จะคล้ายๆกับกระเป๋าเสื้อสูทเนาะค่ะ ใส่แบบเป็นกระเป๋าแบ่งครึ่งเนาะ ก็ได้ ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าต้องการเนาะ พอดีผ้ามีเหลือลูกค้าก็เลยบอกว่าเออทำเป็นฝาก็ได้ เผื่อเราเบื่อ อ่า แบบมีฝาเดี๋ยวเราก็จะสอดเข้าไปเอาเนาะค่ะ ลักษณะของกระเป๋าก็จะใส่ได้สองแบบเนาะ มีฝากับไม่มีฝา มีฝาก็จะสวยอีกแบบนึง ถ้าไม่มีฝาก็ สอดเข้าไปข้างในนะคะ กระเป๋ากางเกงข้างหลังเนาะ กระเป๋าหลังก็ ก็คล้ายๆกันเนาะค่ะ ลักษณะของกระเป๋าก็จะมีหลายรูปแบบเนาะ บางทีกระเป๋าฝาตั้ง กระเป๋าฝา แบบแนบเลยก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าสั่งเนาะ ลูกค้าต้องการแบบไหนก็บอกได้ ค่ะ บางทีก็กระเป๋าหลบใน บางทีแบบไม่อยากถือกระเป๋าหรือว่าถือเอาไว้ใส่มือถือหรือใส่อะไรเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ ก็สามารถทำได้เนาะ เสื้อผ้าไหม กระโปรงก็ไม่ได้รีวิวเช่นเดิมค่ะ กระโปรงทรงตรงซิปหลังเหมือนเดิม เน้นที่เสื้อค่ะ กระโปรงก็ไม่มีอะไรเนาะ ส่วนใหญ่ผ้าไหมก็จะไม่ออกแบบเยอะ แล้วแต่เจ้าเนาะ บางเจ้าก็ชอบให้ทำจีบ บางเจ้าก็ชอบให้ทำระบาย แต่เจ้านี้ทรงเรียบๆธรรมดาเนาะค่ะ กระเป๋า เอ้ย กระโปรงเนาะ พูดผิด <laughs> ขออภัยด้วยเนาะ นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ สำหรับงานยายเทพ ใส่แล้วหรู ใส่แล้วสบาย คนทำก็มันในการทำเนาะค่ะ อันนี้ก็คือด้านหลังนะคะ ตัวใหญ่ ลูกค้าตัวสูงค่ะ ลูกค้าตัวสูง ใส่แล้วดูดีเชียว ตีเกล็ดด้านหลังนะคะ เจ้านี้จะใส่แต่ผ้าไหมเนาะ เขาบอกใส่สบาย ก็ทำให้เรามีงานเนาะค่ะ นี่ก็อีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นไหมแบบไม่มีกระเป๋าเนาะค่ะ พอ พอตั้งในตัวเหมือนกันเนาะ ตั้งในตัว ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่หุ่นเนาะค่ะ ใส่ไม้แขวนอยู่ เป็นงาน ด่วนๆเนาะ ยายเทพก็จะไม่ ไม่ทันได้นี่เท่าไหร่เนาะ บางทีก็กลัวไม่ได้ถ่าย <laughs> ลูกค้าจะมาเอาอย่างเงี้ย เราก็รีบ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าหากว่า ผิดพลาดประการใด บางทีเขา เลิกงานเขาจะแวะมาเอา เราก็ต้อง รีบให้เสร็จทัน แล้วก็อยากถ่ายคลิปก็อยาก เพราะว่างานไม่ค่อยมีโชว์ในร้านเนาะ สมมติว่าลูกค้าเลิกงานสี่โมงครึ่ง ก็จะแวะมาเอาเนาะ เราก็ ต้องพยายามจัดการเวลาให้ดี เพื่อให้สัตว์ให้งานเสร็จทันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต่อชิ้นนะคะ ต่อชิ้นอาจจะมองไม่ชัดเนาะ เพราะว่า เขาไม่ได้มีสีฉูดฉาด ใช้ได้เดินเส้น ก็ใช้สีให้กลืนค่ะเจ้านี้เป็นคนเรียบร้อยมาก เป็นคนเรียบร้อยสุดๆ ไม่ชอบอะไรที่อลังการงานสร้างนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ใช่ ใช่ ก็จะแหวกออกหากันเนาะ จะแหวกออกจากกันค่ะ ไม่ใช่ <laughs> พูดผิด <laughs> โอ้ยเนาะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ จะต่อชิ้นค่ะเล่นลวดลาย ทุกล็อกของกระดุมเราก็จะใช้ กระดุมตัวหนอนติดล็อกไว้นะคะ เพื่อเขาจะได้อยู่ทรงเนาะค่ะ ชิ้นล่างก็จะ ล็อกไว้หมดเลย ลูกค้าใส่แล้วบอกว่าอุ๊ยยังกระนางแบบเดินออกจากแคตตาล็อกประมาณนี้ค่ะ <laughs> ลูกค้าเจ้านี้จะสูงค่ะ ผอมสูง เป็นคณบดีคณะวิทยาศาสตร์เนาะ นักเรียนนอก ออกงานบ่อยค่ะ ก็เลยต้องมาตัดผ้าไหมเนาะ ต่อชิ้นอย่าจะมองไม่ชัดเนาะค่ะ เพราะว่าใช้ด้ายสีกลืนเดินเส้นเนาะ ลักษณะของคอ คอทรงนี้จะใส่สบายไม่เทอะทะเนาะ ไม่เกะกะรกรำคาญบอกเนาะ แกพูดเก่งมาก แกชอบบอกแบบนี้ <laughs> แกเป็นคนสไตล์บู๊ค่ะ แกก็ ชอบใจบอกสามารถทำให้เราสวยได้ หวานได้ แกว่าอย่างนี้เนาะ เพราะว่าแกเป็นคนลุยๆ เป็นคนแบบว่า ทะมัดทะแมงเนาะ คล่องแคล่วว่องไว สามารถทำให้เราหวานได้ เราชอบใจที่สุดเลยว่าอย่างนี้ เป็นคณะ เป็นผู้บริหารเนาะ เป็นคณบดี คณะวิทยาศาสตร์ ก็จะต่อชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ตรงกันเลย ตรงต่อไหล่ก็จะตรงกันเนาะ ต่อชิ้นเดินคิ้ว เดินคิ้วเล็กค่ะ บอกผ้าไหมไม่ต้องอะไรมาก ผ้าเขาสวยอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแกก็ไปหาเข็มกลัด ที่มีมุกมีอะไร เอ้ย มีเพชร มีพลอยระยิบระยับเนาะ ใส่ อันเดียวก็เก๋ได้แล้ว ถ้าเป็นช่วงที่เขาใส่ของรอในหลวงรอเก้าเนาะ ที่เป็นตาสัญลักษณ์เขาก็จะเอามาติด ตรงบ่า บ่าหน้าเนาะ ค่ะ นี่ก็ลักษณะของชิ้นหลังนะคะ ก็จะต่อชิ้นลงมาเป็น สามเหลี่ยมเนาะ ในแบบเขาในแคตตาล็อกค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ลูกค้าบอก อุ๊ย ทำให้เราสวยยังกระเดินออกมาจากแคตตาล็อกอะไรอย่างนี้ เลือกแบบไหนได้แบบนั้น เจ๋งว่ะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นคำชมให้กำลังใจช่างเนาะค่ะ ช่างก็มีแรงใจทำสุดฝีมือเลย ต่อชิ้นแยกเกล็ดนะคะ เพื่อเก็บทรงเนาะ พอดีเสื้อมันตัวใหญ่กว่าหุ่นเนาะค่ะ แต่ลูกค้าใส่แล้วก็จะพอดี หุ่นก็จะ ตัวเล็ก เสื้อใหญ่กว่า ก็จะเลย ก็เลยจะมี เอ่อ เหลือๆมั่งเนาะ ยายเทพชักจะเบลอๆพูดกับหน้ากับหลัง ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ <laughs> เม้นไว้ใต้คลิปนะคะ เช่นเดิม ค่ะ เป็นเสื้อผ้าไหม งานประจำของร้านยายเทพนะคะ มีอะไรก็ ติชมได้นะคะ ใต้คลิป แล้วก็ถ้ายายเทพไปหาช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางวันงานเร่งสุดสปีด ก็จะไปหาช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วย ก็เป็นสีเหลืองอ่อนค่ะ เวลาถ่ายออกมาเนาะ เขาก็จะซีดๆหน่อย จริงๆเขาสวยมากเลยค่ะ ไหมชิ้นนี้เนาะ สีอ่อนๆนวลๆค่ะ เขาเรียกสีอะไร สีดอกลำดวน สีดอกลำดวนแก่กว่า แก่กว่านี้เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะ ลูกค้าเขาบอกเนาะ ว่าสีนั่นสีนี่เราก็ ว่าตามเขา ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็ตั้งแขนกระบอก ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีนะคะ